จิตวิทยาที่คนฉลาดใช้ทำให้แฟนกลับมาขอคืนดี คนฉลาดเขาจะรู้จักวิธีการปรับ mindset ครับปัญหาคือคนธรรมดามักจะคิดว่าเขาคือคนที่อบอุ่นสำหรับฉัน คนฉลาดเขาเลิกเป็นคนเดิม เลิกตอบแชทเร็ว เลิกทักไปก่อน 3 ครับ คนฉลาดโชว์ให้เห็นว่าก็มีคนอื่นเหมือนกันนะ ที่อยากได้ฉัน คุณออกสังคมครับ เข้าคลาสเข้าสัมมนาเฮฮาปาร์ตี้ต่างๆ ที่ทำให้อีกฝ่ายเห็นว่าชีวิตของคุณไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่นะ กลับมาแต่งตัวสวยหล่อมั่นใจอีกครั้งครับ 4 ครับคือการสร้างความขัดแย้งในใจคนครับ คุณจำไว้นะครับ นี่คือกฎของการเรียกโฟกัสของมนุษย์ทุกคนเข้ามาหาตัวคุณ เช่น คุณพูดว่าฉันเนี่ยอยากโทรหาครับ ทุกเช้าเลยนะ แต่การกระทำคือไม่โทรครับ มันคือความขัดแย้ง พอคุณสร้างความขัดแย้งแบบนี้บ่อยๆเนี่ยสมองของอีกฝ่ายจะเกิดการตั้งคำถามพอเกิดการตั้งคำถามมันจะเริ่มมาโฟกัส และมันจะเริ่มคิดถึงเรื่องคุณมากขึ้น คุณเลยกลายเป็นคนคนเดียวที่ไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเขาครับ มนุษย์โฟกัสได้แค่เรื่องเดียว ไม่สามารถคิดถึงคนสองคนในเวลาเดียวกันได้ครับ ปัญหาเวลาที่เขาเลือกที่จะไปมีคนอื่น เพราะคุณดึงโฟกัสของเขาไม่ได้ คุณเรียกโฟกัสของมนุษย์มาหาตัวคุณไม่ได้ครับ เมื่อเราเรียกโฟกัสของคนอื่นมาหาตัวเราไม่ได้ คุณเลยไม่มีอำนาจในใจของเขาครับ
ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรัก ราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย 8,900 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่ 990 บาทครับ ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ LINE แอดได้เลยครับ